แมน วันนี้เราจะไปไหนคะ
นี่ก็จะไปแก่งละว้าไปดูควาย
วัน นี้จะไปดูควาย วิถีชีวิต
ควายใหญ่กับควายน้อย
ริมแก่งละว้า ไปเบิ่งเขาเจ้าเลี้ยงควาย
สวยมาก
อยู่ริมแก่งละว้าค่ะ อันนี้บรรยากาศยามเย็นค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
บรรยากาศยามเย็น
แต่ว่าเรายังพกขนมมานะคะแคมปัส
ก็จะมีอีกหนึ่งอาชีพก็คือเลี้ยงควายนะคะ เลี้ยงควาย
แล้วก็ขายควาย
ริมแก่งละว้า นี่ไงควายเจอแล้ว ฝูงควายลอยน้ำ
ใช่อ๋อนี่
ว้าว คุณแม่จะแอบรถ
ควายน่ารักมากเลยอยากถ่ายอยากขี่หลังสักตัวอยากขี่หลังอ่ะ นี่หมู
มันคือควายดอนมันเป็นหมู
มันคือหมูค่ะ
ควายดอนไม่ใช่หมู
มันแก่แล้ว
เดี๋ยว
ไปเลย อีกตัวหนึ่งก็
มีควายดอนด้วยนะคะ
มีว่าหมู
มีควายดอน แต่ว่าหลานว่าหมูพะนะมีหมูน้ำเหมือนนะว่ามันบ่จากควายดอน เห็นปะคะ นี่ มีควายดอน ควายมีสีดำ ตัวที่ไม่สีดำเรียกว่าควายดอน ภาษาไทยเรียกว่าควายเผือก
เดี๋ยวเพิ่งควายหน่อย
เห็นไหมคะ ภาษาไทยเอ่นว่าควายเผือก สิเว้าเรื่องควายเผือกให้ฟัง แต่สมัยไปเรียนเป็นครูเรียนครูบัดที่นี่ มีแต่คนลาวเด้ค่ะ ไปเรียนครูสมัยตะกี้บัดที่นี่เลยมีหมู่ผู้หนึ่ง แล้วเป็นคนกรุงเทพซุ่มลาวก็เว้ากันไว้ไว้แล้วก็ว่าเว้าเรื่องควายดอนนี่ละเว้าเรื่องว่า ได้ผัวฝรั่ง ได้ผัวฝรั่ง บัดที่นี่ก็เลยว่าควายดอนบอกผัว บัดที่นี่ควายดอนว่าผัว บัดนี้ซุมหมู่คนลาวนี่ก็เลยว่า บอกเรื่องควายดอน บัดนี้คนไทยก็เลยบอกว่า ตัวเอง ตัวเอง อะไรควายดอน ว่าซั่น เขาว่า บัดที่นี่ก็เลยบอกว่า เอ้า ควายดอนก็ควายเผือก แกก็เลยว่า อ้าว ถ้าอย่างนั้นกินเผือกเรียกว่ากินดอนได้ไหมพะนะ ซุมเด็กน้อยคนลาวหัวแตกสวดพี่น้อง
ถ่ายรูปอยู่หลังควาย
บ่เห็นแล้วไกลปานนั้น
ขยาย ขยาย
ขยาย ขยายค่ะ ค่ะ อันนี้คือวิถี อีกวิถีหนึ่ง อยู่ริมแก่งละว้านะคะ มีการปศุสัตว์นำ ถ้าน้ำลด ไปละ ถ่ายนำก้นมันพี่น้อง เป็นสายละยุ่งละย่าง
แหมมันนั่งแอคท่าถ่าเนี่ย
ไหน
นี่แม่
<laughs>
ถ่ายควายหรือถ่ายคน
เออ
นี่
ค่ะ
มันหนาวมันนั่นนะ
เออ ตัวสุดท้ายหันหน้ามา
อุ๊ย
สวัสดีควาย ว่ายน้ำแบบไหนมันเดินไหมฮึ
สวัสดีบัฟฟาโล
บัฟฟาโล แปลว่าควาย
มันอาจจะมันหลุด
ควายมีสองชนิดคือควายเผือกกับควายดำ ภาษาลาว ควายดอน ภาษาไทยควายเผือก อันนี้ค่ะ ค่ำมากะสิเข้าคอกเข้าแหล่ง บัดนี้สิพาไปเบิ่งคอกเด้บัดนี้ คอกอยู่ริมแก่งมันสิเป็นจั่งใด ค่ะ เลี้ยงควายแล้ว เพิ่นก็ขายปุ๋ยคอกพร้อมค่ะ นี่ก็สิจอดถามพ่อเมียบ้านเนาะ คันมันบ่เปียก ถึงคอกควายแล้วนะคะ คอกควายแล้วนี่ ย่างลงไปถ่ายบ่ ค่ะ คอกก็สิอยู่ริมแก่งค่ะ
แม่เบิ่งตัวนี้
<laughs> สวัสดีค่ะควาย
มันมองกล้องไหม
เอาคอกเนี่ยค่ะ ลักษณะของคอก เอาไม้ไผ่อ้อมๆ เอาไม้ไผ่ตีนะคะ ลักษณะของคอกควาย อันนี้อยู่ริมแก่งนะคะ ซื้อปุ๋ย เพิ่นมาซื้อปุ๋ย ปุ๋ยคอก ขี้ควายค่ะ ขี้ควายกองหนึ่ง บ่มีหาปูหาปลาไปนำหลายเด้อค่ะ หลายคอก ลงถ่ายบรรยากาศหลายๆคอกลงยางเลยลูกบัดนี้ ย่างได้อะ ถ่ายรูปหลายๆมุมให้พี่น้องผู้เฮาเพิ่นบ่เคยเห็น
ไม่สามารถออกคอกเลยเฮ้ยหัว
แม่เพิ่นบ่ได้ปิดคอก
อ๋อ ไม่ปิดคอกก็ไม่ต้องลง
ถ่ายอยู่นี่
จกโลบบ่ บ่มันมี นี่บ่มีจกโลบไว้สิตินี่
โอ้ยอยากเบิ่ง
เอานี่มาอยากเบิ่งควาย อยู่บ้านบ่มีควายเบิ่งแล้ว อยากเบิ่งควายมาถ่ายเอาควายก็เลยมาถ่ายเอาเพิ่นเบิดว่าซั่นเนาะ
เฮ้ยค่อยตอนนั้นมันมองกบ
บ่ทันได้เข้าคอกเบิดเพิ่นว่าทางนี้ก็มีลูก
อืม
นั่นอยู่บ้านละว่าบ่หั่น โอ้ทางนี้ของบ้านละว่า อันนี้อยู่บ้านไหนนี่ อยู่บ้านดงบ่มีควายเบิ่งหรอก ตะกี้เรามาซื้อขี้ปุ๋ยอยู่นี่ล่ะตอนนั้นเฮ็ดไร่อ้อย มันบ่หลายจังซี่ มีปีกควายขายพร้อมเด้อค่ะพิกัดแถวทางเขาบ้านละว่าที่สอบร้อย โอ้ มันสิบ่สิขี้ตมใส่รถติปานนี้ ลำปือปือซุปเปอร์เลนใส่มา
อะไรกี่คนละ
คือสิเย็นดีเนาะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเอาจะมาไก่เด้ออิติปิโส อิติปิโสคุณพระคุณเจ้า เอออย่าให้กล้วยมาไถรถผู้ขาเด้อ
ไม่มาค่ะเราบ้างเนี่ย
ยังว่ามันเข้ามาเด้อ
เอ อ
ต้นสั้น
โอ้ยเราบังโซ่มาแล้วจอกมันไปเล่นอยู่มองจอกหลอกอยู่ทางหลัง
จองเต็มหลังอยู่
จอกเต็มหลังพี่น้อง โอ้อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธเด้ออย่าเด้อควายเด้อทางไผทางมันเด้ออย่าเด้ออย่ามาส้นกันเด้อล่ะเอ้ย
อ่ะอย่ามาซนกันอยู่นี่
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ไม่ตอนนี้ยังอ้วนเลย
เนี่ยบาดยานคือมาซื้อ
ทางไหนทางมันเอ้ากับคุณพระคุณเจ้าตัว
ก่อน นั่นไงหมู
ต้องเร่งสปีดควายดอน
มันจะวิ่งตาม
ควาย
ยา
<laughs> บายบายควายสิอมยิ้ม
มาหากิน